สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าคิดมากๆ มาคุยกันนะครับ มาจากแหล่งข้อมูลของเราวันนี้เลย คือแนวคิดที่ว่า มีศัตรูผู้มีปัญญาดีกว่ามิตรที่โง่เขลา
อืม ฟังดูท้าทายความคิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้มาจากอรรถกถา มกสชาดก ก็คือเป็นคำอธิบายเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าชาดกนะครับ ที่มาที่ไปก็น่าสนใจนะครับ คือพระพุทธเจ้าท่านไปเจอเหตุการณ์หนึ่งเข้ากับชาวบ้านในแคว้นมคธ ที่แบบว่าพฤติกรรมมันสะท้อนความไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
ค่ะ แล้วมันเกี่ยวกันยังไงหรอคะ
ก็เลยทำให้พระองค์ต้องหยิบยกเอาชาดกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังนะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือ เอ๊ะ ทำไมศัตรูที่ฉลาดอาจจะดีกว่ามิตรที่โง่ได้ เรื่องเก่าๆแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างในยุคนี้ ลองมาดูกันครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่พระพุทธเจ้าทรงเจอ คือชาวบ้านที่มคธกลุ่มนี้แหละครับ เอ่อเขาปรึกษากันหน้าดำคร่ำเครียดเลยนะ ว่าจะจะไปรบกับยุง
ฮะ รบกับยุงเหรอคะ
ครับ เพราะว่าโดนยุงกัดตอนทำงานในป่าจนแบบทำงานทำการไม่ได้ก็เลย เอ่อ เตรียมอาวุธเลยครับ ธนูหอก ดาบ ครบมือกะว่าจะไปล้างบางฝูงยุงให้สิ้นซาก
โห เอาจริงเหรอคะนั่น
จริงครับ แต่ผลที่ออกมานี่สิครับ มันน่าเศร้าปนตลกนิดๆ คือแทนที่จะได้รบกับยุงนะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเอาอาวุธพวกนั้นน่ะ ทิ่มแทงกันเอง บาดเจ็บล้มตายระเนระนาดไปทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้ย ตายจริง น่าสลดใจนะคะ
ชัดเลยนะครับว่าเป็นการกระทำที่แบบขาดสติปัญญาอย่างแรงเลย
ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงชี้ประเด็นนี้ล่ะค่ะ ว่าเอ่อนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่คนพาลหรือคนที่ขาดปัญญาเนี่ยพยายามจะแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ด้วยวิธีผิดๆ จนสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็พวกเดียวกันเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ พระองค์ก็เลยทรงระลึกถึงเรื่องในอดีตชาติขึ้นมา ก็คือเรื่องมกสาชาดกนี่แหละค่ะ เพื่อจะใช้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ชาดกนี้ก็เหมือนนิทานสอนใจดีๆ นี่เองนะคะ แต่มีพลังเพราะมาจากประสบการณ์ตรงของพระองค์ท่าน
น่าสนใจครับ งั้นเล่าเรื่องชาดกให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเรืองพาราณสี ตอนนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้า
ครับ
ท่านก็เดินทางค้าขายไปเรื่อยๆ จนไปถึงหมู่บ้านช่างไม้แห่งหนึ่งในแคว้นกาสี ที่นั่นท่านก็เจอช่างไม้คนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ เป็นคนหัวล้านนะครับ
อืม
แล้วก็มีมียุงตัวหนึ่งบินมาเกาะปุ๊บบนหัวล้านๆของช่างไม้คนนั้น แล้วก็กัด แบบว่าเจ็บจี๊ดเหมือนโดนหอกแทงเลยว่างั้นเถอะ
โห ยุงสมัยก่อนนี่ดุเหมือนกันนะครับ
<laughs> อาจจะอย่างนั้นครับ ช่างไม้ก็รำคาญมาก หันไปบอกลูกชายที่อยู่ใกล้ๆว่า นี่ลูกช่วยไล่หรือเออจัดการยุงตัวนี้ให้พ่อที
แล้วลูกชายทำยังไงคะ
ลูกชายก็หวังดีเต็มที่เลยครับ รับคำพ่อเสียงดังฟังชัด พ่ออยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวลูกตีมันให้ตายคามือเลย ทีเดียวจอด
ฟังดูมุ่งมั่นมาก
มุ่งมั่นมากครับ แต่แต่แทนที่จะใช้มือตบเปล่าๆนะครับ ลูกชายกลับไปคว้าขวาน ขวานเล่มคมกริบเลยนะ
ฮะ ขวานเหรอคะ ครับ เงื้อขวานสุดแขนเลย ตั้งใจจะฟันเจ้ายุงตัวนั้น บนหัวพ่อตัวเองนั่นแหละ
โอ้ยไม่นะ ฟังแล้วใจหายเลยค่ะ แล้วแล้วผลเป็นยังไงคะ
ก็น่าเศร้ามากครับ ขวานที่ฟันฉับลงไปเนี่ย มันพาดจากยุง แต่ว่ามันผ่ากะโหลกศีรษะพ่อตัวเองเป็นสองซีกเลย
โถ
ช่างไม้ก็สิ้นใจตายคาที่ตรงนั้นแหละครับ
เฮ้อ โอ้ย สลดใจจริง ๆ ค่ะ นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ พระโพธิสัตว์ซึ่งท่านอยู่ในเหตุการณ์พอดีนะคะ พอเห็นภาพความเสียหายร้ายแรงที่มันเกิดจากเอ่อความหวังดีแท้ๆนะ แต่ขาดปัญญานะคะ ของลูกชายคนนั้น ท่านก็ตระหนักถึงสัจธรรมข้อหนึ่งขึ้นมา แล้วก็กล่าวเป็นคาถาบาลีออกมาว่า เสโยอามิโตมติยาอุเปโต นะเตวะสหายเอลลูโค
แปลว่าอะไรครับ
แปลง่ายๆก็คือ ศัตรูผู้มีปัญญาประเสริฐกว่า แต่มิตรผู้โง่เขลาหาประเสริฐไม่ค่ะ
อืม ลึกซึ้งนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ศัตรูยังไงก็น่าจะร้ายกว่ามิตรไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ลองคิดตามนะคะ ศัตรูที่ฉลาดเนี่ยคือ แม้เขาจะมุ่งร้ายกับเรานะ แต่เขาก็มีความคิด มีปัญญา เขารู้จักยั้งคิด รู้จักวางแผน อาจจะกลัวผลเสียที่จะตามมา กลัวกฎหมาย หรือคำนวณแล้วว่าทำแค่ไหนถึงจะคุ้มค่าหรือเสี่ยงน้อยที่สุด การกระทำของเขาเอ่อมันพอจะคาดเดาได้หรือระวังตัวได้บ้าง
อ่าฮะ เข้าใจครับ
แต่มิตรที่เอลมูโคที่แปลว่าโง่เขลาเซ่อซ่าขาดสติปัญญานี่สิคะ อันนี้น่ากลัวกว่า คือ แม้ว่าเขาจะมีเจตนาดีเต็มร้อยเลยนะ อยากจะช่วยเราสุดๆเลย แต่เพราะความไม่รู้จริง ความคิดตื้นๆ ไม่รอบคอบเนี่ย การกระทำของเขาอาจจะนำหายนะที่ใหญ่หลวงกว่าที่ศัตรูทำอีกค่ะ แบบไม่ได้ตั้งใจเลย เหมือนลูกชายคนเมื่อกี้นะคะอยากช่วยพ่อให้พ้นจากยุงกัดแท้ๆ แต่กลับเอาขวานไปผ่าหัวพ่อตัวเองซะงั้น
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เจตนาดีหรือร้ายเป็นหลักเท่าไหร่ แต่ไปอยู่ที่ปัญญาหรือความรู้เท่าทันที่กำกับการกระทำนั้นๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ศัตรูฉลาดอาจจะทำร้ายเราได้ก็จริง แต่เราอาจจะพอตั้งรับหรือป้องกันได้ แต่ความเสียหายจากมิตรที่โง่ หรือความปรารถนาดีที่ไร้ปัญญานี้สิคะ มันคาดเดายาก แล้วก็อาจจะรุนแรงมากๆ จนถึงขั้นทำลายล้างได้โดยไม่รู้ตัวเลย เรื่องนี้มันสอนให้เห็นพลังทำลายของการกระทำที่ เอ่อปราศจากปัญญาจริง ๆ ค่ะ แม้ว่าจุดเริ่มต้นมันจะดูดี ดูเหมือนหวังดีก็ตาม
จริงด้วยครับ พอย้อนกลับไปดูเรื่องชาวบ้านที่รบกับยุงจนทำร้ายกันเอง กับเรื่องพ่อลูกช่างไม้กับขวานนี่ โห มันคือบทเรียนเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ คืออันตรายของความหวังดีที่มันมันขาดความฉลาด ขาดความรอบคอบไป
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่า ในชีวิตจริง ๆ ของเราเนี่ย เราจะแยกแยะได้ยังไง ระหว่างความปรารถนาดีจริง ๆ ที่มาพร้อมกับความสามารถและสติปัญญา กับเอ่อความปรารถนาดีที่มันซ่อนความเขลาหรือความไม่เท่าทันเอาไว้ โดยเฉพาะเวลาที่เจตนานั้นมันดูดีเหลือเกิน ดูน่าชื่นชมมากๆเลย เราจะมองให้ทะลุไปถึงผลลัพธ์ร้ายๆที่อาจจะตามมาได้ยังไง นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ
เป็นคำถามที่ อืม ชวนคิดต่อยอดได้ดีมาก ๆ เลยครับ จากเรื่องเล่าโบราณที่เหมือนจะง่าย ๆ แต่กลับมีแง่มุมที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับสำหรับการคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ